สวัสดีครับ ชมพระกริ่ง ยุคโบราณกันครับ พระกริ่งองค์นี้ เรียกว่าพระกริ่งตั๊กแตนนะครับ เป็นของเขมรนะครับ สร้างประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ซึ่งพระกริ่งตั๊กแตนจะมีหลายรูปแบบด้วยกัน สำหรับองค์นี้ จะเป็นองค์ที่มือนะครับ พาดเข่านะครับ ทั้งสองข้าง เนื้อสำริดจะเป็นเนื้อสำริดเก่านะครับ ชมใกล้ๆครับ มีความเก่านะครับ ถ้าเทียบก็จะคล้ายๆกับ พระเนื้อสำริด ในสมัยเชียงแสนนะครับ ซึ่งจะเห็นสนิมเขียวนะครับขึ้นที่ ผิวองค์พระนะครับ มีความเก่าได้อายุนะครับ หาชมได้ยากครับสำหรับพระกริ่งตั๊กแตน สำหรับองค์นี้เป็นรุ่นแรกวาระแรกนะครับที่มีการสร้าง ก็จะสังเกตที่ก้นนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งนะครับ หรือคำว่าโอมนะครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้ เป็นพระกริ่งตั๊กแตน รุ่นแรกนะครับ เก่าที่สุดนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย ปีนะครับ สำริดโบราณนะครับ หาชมได้ยากครับ สภาพเดิมๆนะครับ พุทธศิลป์สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็น รูปแบบที่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เอามาสร้าง ในยุคหลังนะครับ